สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิปประวัติตัวละครป้า Wickerbottom ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ว่าจะรอวิกิลงข้อมูลของแต่ละคนนะครับว่าแต่ละคนพูดถึงหนังสือของป้า Wickerbottom ยังไงบ้าง รออาทิตย์ก็แล้วสองอาทิตย์ก็แล้ว แม่งก็ไม่ลงสักที ผมก็เลยไม่เป็นไร ผมทำเอง ก็ไล่เปลี่ยนทีละตัวละครเนี่ยแหละ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่ภาพแรก ภาพของห้องสมุด ณ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ป้า Wickerbottom กำลังส่งผู้ใช้บริการคนสุดท้ายออกจากห้องสมุด เสร็จแล้วก็ล็อกก่อน แต่ทันใดนั้นก็มีตัวอะไรสักอย่างเคลื่อนไหวอยู่ เมื่อตามไปดูก็พบว่ามันคือปีศาจเงา ถึงแม้ว่าป้าจะดูตกใจ แต่ดูเหมือนป้าจะรู้จักปีศาจเงาพวกนี้ ป้า Wickerbottom ใช้กุญแจเปิดทางลับไปยังห้องใต้ดิน โดยห้องนี้ก็จะเป็นห้องลับ มีหนังสือและของต่างๆ เรามาดูดีกว่าว่าห้องนี้มีอะไรที่เรารู้จักกันบ้าง ครกตำยา Healing Soft เครื่องเล่นแผ่นเสียง เอ็ม แอล เจ็ดสิบเจ็ด อุ้งมือลิง Monkey Paw ตุ๊กตาผู้หญิงคล้ายวิลโล เพราะว่า หนึ่ง ชุดแดง สอง มัดเปียสองข้าง จะเป็นตุ๊กตาผู้หญิงธรรมดาก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เดาเอาเฉยๆ แล้วมาดูเหตุการณ์ต่อมากันดีกว่า ต่อมาป้า Wickerbottom ก็หาหนังสือที่มีข้อมูลของปีศาจเงา และกำลังทำความเข้าใจ นอกจากเรื่องปีศาจเงาแล้ว ป้า Wickerbottom ยังมีข้อมูลของโลกคอนสแตนอีกด้วย ทั้งหมาป่า มือเงา แต่ก่อนที่ป้าจะได้ทำอะไร ป้าก็ต้องพบกับไฟไหม้ที่ห้องสมุด ป้าเป็นห่วงหนังสือมาก มากกว่าชีวิตตัวเองอีก แทนที่จะหนี แต่ป้า Wickerbottom พยายามที่จะดับไฟแทน ด้วยถังดับเพลิงอันจ้อย แน่นอนครับว่า ชิบหายวายวอดกันหมด ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงปริศนา ดูความรู้พวกนั้นสิ น่าอดสูยิ่งนัก ที่จะต้องกลายมาเป็นเถ้าถ่านอย่างนี้ ฉันคิดว่าฉันสามารถช่วยมันได้นะ เผอิญว่าฉันรู้จักสถานที่ดีๆอยู่ที่นึง ใช่แล้วครับ ชายคนนี้ไม่ใช่ชายอื่นที่ไหนไกล คนดีคนเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม แม็กซ์เวล และแม็กเวลก็เปิด portal ป้า Wickerbottom ก็พยายามจะเอาชั้นหนังสือย้ายไปทั้งหมด จนแม็กเวลบอกว่า เอิมที่กูคิดไว้มันไม่ใช่แบบนี้ แม็กเวลจึงได้ใช้พลังของเขา เอาความรู้จากหนังสือไปยัดใส่หัวป้า โดยหนังสือที่เอาความรู้มาใส่นั้นก็ไม่ใช่หนังสือธรรมดา เป็นหนังสือลับที่ป้า Wickerbottom เก็บเป็นความลับ เมื่อเอาความรู้ยัดใส่หัวป้า ป้าก็น็อกหลับไปเลย และป้า Wickerbottom ก็ถูกส่งไปยังโลกคอนสแตน หลังจากนั้นแม็กเวลก็เก็บข้อมูลเกี่ยวกับโลกคอนสแตนเอาไว้และเดินจากไป โดยฝีมือการเผาห้องสมุดนั้นก็ไม่ใช่ของใคร วิลโล แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้เผาเพราะความตั้งใจของเธอเอง แต่เป็นใบสั่งจากปีศาจเงา ซึ่งก็น่าจะเป็นฝีมือของแม็กเวลนั่นแหละอยู่ดีๆแม็กเวลจะโผล่ไปช่วยเหรอ มันจะบังเอิญไปไหม ก็ไม่ เพราะว่าตัวเองเนี่ยแหละวางเอง แล้วก็ไปช่วยเหลือเขา โดยวิลโลมีคำสั่งเผาสถานที่สุดท้ายก่อนที่จะไป ไปโลกคอนสแตนต์มั้ง ซึ่งสถานที่สุดท้ายก็ไม่ต้องเดานะครับว่าที่ไหน บริษัทโวโซล่าของโรเบิร์ตแว็กสตาฟซึ่งโดนเผาจนกลายเป็นขี้ และส่งแว็กสตาฟกับวิโนนาไปที่โลกคอนสแตน เรามาดูประวัติย่อของป้า Wickerbottom ในเกมดีกว่านะครับว่าเขาเขียนว่าอะไร ผมขอแปลแบบย่อๆแล้วกัน <coughs> เมื่อมีคนมาหาคุณ Wickerbottom สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เห็นนั้นตรงกัน บรรณารักษ์ตามแบบฉบับ ห้องสมุดนี้เปรียบเสมือนบ้านของเธอ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องต่างๆ กลับถูกคลี่คลายได้ด้วยความรู้ของบรรณารักษ์ที่ราวกับเป็นผู้เชี่ยวชาญมาตอบเอง แต่คงไม่มีใครได้รับคำตอบเหตุการณ์หลังจากนี้ ที่ห้องสมุดปิดอย่างถาวร เอาละครับ หลังจากที่เราดูจบกันแล้ว ดูเหมือนว่าคนที่รู้ความลับเกี่ยวกับโลกคอนสแตนจะโดนสั่งเก็บหมดเลย ทั้งป้า Wickerbottom แว็กสตาฟแต่ว่าก็เหลืออีกหนึ่งคนนะครับที่รู้ความลับแต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเกมยังไม่ได้เล่านั่นก็คือ พ่อเว็บเบอร์ และวิดีโอนี้ก็มาพีคตอนจบนะครับว่าคนที่เผาก็คือวิลโล แสดงว่าวิลโลก็มีส่วนร่วมกับปีศาจเงาด้วยเหรอ เพราะว่าประวัติตอนแรกเนี่ยวิลโลยังหนีปีศาจเงาอยู่เลย ไงตอนหลังมาทำงานให้พวกปีศาจเงาซะแล้ว บวกกับว่าจะไปโลกคอนสแตนอีก คือแบบเอ็งอยากจะไปโลกคอนสแตนเหรอ ไปทำไม แล้วก็อีกคนนึงนะครับที่ไม่รู้ประวัติว่าเข้ามาได้ยังไง นั่นก็คือวูดดี้ แต่พี่แกเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อีก แบบว่าอยากรู้จริงๆว่าพี่แกติดคำสาปมาได้ยังไง คือดูเหมือนว่าวูดดี้จะติดคำสาปก่อนที่จะเข้าโลกคอนสแตนอีกนะครับ ดูได้จากประวัติของวอเตอร์ที่มาตามหาแวร์บีเวอร์ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของป้า Wickerbottom อาหารโปรดของป้า Wickerbottom คือ Surf and Turf เมื่อยืนอยู่เฉยๆท่าประจำตัวของป้า Wickerbottom ก็คือ ตอนนี้ป้า Wickerbottom ไม่สามารถถูกบังคับให้นอนหลับได้แล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตาม ตู้หนังสือของป้า Wickerbottom จะมีหนังสือเพิ่มขึ้นตามจำนวนหนังสือที่ใส่เข้าไป ต่อไปเรามาดูดีกว่านะครับว่าตัวละครอื่นพูดถึงหนังสือของป้า Wickerbottom ยังไงบ้าง เริ่มมาที่วิลสัน หนังสือแมงมุม ฉันไม่ได้กลัวแมงมุมหรอกนะ เออเผื่อใครไม่รู้นะครับ วิลสันมันโคตรกลัวแมงมุมเลย วิลโลเมื่ออ่านหนังสือดับไฟ คุณเห็นอะไรสักอย่าง จุดไฟใส่มันซะ ฉันไม่ต้องอ่านหนังสือเพื่อเรียนรู้เรื่องพวกนั้นหรอกนะ เพราะว่าการเผาน่ะมัน easy วูฟแก๊งเมื่ออ่านหนังสือปลา วูฟแก๊งเห็นปลาและหิว วูฟแก๊งเมื่ออ่านหนังสือความรู้ อืม นี่มันหนักดีนี่ เหมาะแก่การเอาไปยกน้ำหนัก สมองกล้ามจริงๆ เวนดี้เมื่ออ่านหนังสืออุณหภูมิ เราจะใช้มันทำไมเหรอ เพราะจิตใจฉันได้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด เมื่ออ่านหนังสือพระจันทร์ ส่งความลับของพระจันทร์มา เมื่ออ่านหนังสือความรู้ พวกกายเนื้อเนี่ยต้องจดบันทึกข้อมูลลงบนกระดาษ ช่างกากจริงๆ ป้า Wickerbottom เมื่ออ่านหนังสือดับไฟ แม้แต่ความโชคร้ายก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ที่เราจะไม่ผิดพลาดแบบเดียวกันกับในอดีต เมื่อสำรวจหนังสือพระจันทร์ การสำรวจ Ancient Archive พิสูจน์แล้วว่ามันมีประโยชน์ วูดดี้เมื่ออ่านหนังสือพระจันทร์ ฉันรู้สึกขนลุกมากเมื่อดูมัน แม็กเวลเมื่ออ่านหนังสือพระจันทร์ เรามาไกลเกินกว่าที่จะหยุดเพียงเพราะกลัวผลกระทบที่ตามมาหรอกนะ เมื่ออ่านหนังสือแสงไฟ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคอเด็กเหรอ อืม น่าชื่นชม เมื่ออ่านหนังสืออุณหภูมิ ตัวฉันคูลแล้วก็ใจเย็นอยู่เสมอนะ <laughs> สมกับคนที่อีโก้เสียดฟ้า วิกฟริดเมื่ออ่านหนังสืออุณหภูมิ ฉันต้องการแค่ความเร่าร้อนจากการต่อสู้ เวบเบอร์เมื่ออ่านหนังสือดับไฟ วิลโลจะเผาหนังสือเล่มนี้ เราต้องห้ามเธอ เวบเบอร์เมื่ออ่านหนังสือแมงมุม ทำไมทุกคนถึงกลัวแมงมุมล่ะ เอิมก็มันแดกหัวเรายังไงล่ะ วิโนน่าเมื่ออ่านหนังสือความรู้ เราต้องเรียนรู้จากการลงมือทำ วอลลี่เมื่ออ่านหนังสือดับไฟ มันเตือนให้ฉันย่างเนื้อในมื้อเย็น วอเตอร์เมื่ออ่านหนังสือแมงมุม บางทีฉันก็ควรให้หนังสือเล่มนี้กับวูฟแก๊งนะ เอ๊ะอย่าไปแกล้งเขา ควรให้กับวิลสันมากกว่า เวิร์มวูดเมื่ออ่านหนังสือเรียกฝน เพื่อนชอบ เมื่ออ่านหนังสือดับไฟ ไฟ เมื่ออ่านหนังสือเร่งโตต้นไม้ เกี่ยวกับเพื่อน เวิร์ดเมื่ออ่านหนังสือเรียกปลา เรื่องเกี่ยวกับปลา เมื่ออ่านหนังสืออุณหภูมิ อุณหหู เมื่ออ่านหนังสือความรู้ มีแต่ตัวหนังสือเต็มไปหมด วอร์ท็อกเมื่ออ่านหนังสือพระจันทร์ น่ารักจัง พวกมนุษย์คิดว่าพวกเขาสามารถบังคับพระจันทร์ได้ เมื่ออ่านหนังสืออุณหภูมิ มนุษย์มีความคิดตลกตลก เมื่ออ่านหนังสือเรียกฝน มนุษย์ทำเรื่องสนุกสนุกได้ทุกอย่าง วานด้า เมื่ออ่านหนังสือพระจันทร์ นี่เราจะต้องไปยุ่งกับพระจันทร์จริงๆน่ะเหรอ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปประวัติตัวละครของ Wickerbottom ก็ดูเหมือนว่าคลิปเนื้อเรื่องตอนนี้จะเริ่มขมวดปมกันขมวดปมกันแล้ว แบบเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มเชื่อมต่อกัน จากปกตินี่เขาจะเล่าแบบข้ามไปข้ามมาใช่ไหม แต่ตอนนี้คือแบบโอเค ทุกคนเชื่อมกันหมดแล้ว แล้วเราก็รู้ภูมิหลังของตัวละครเกือบทุกตัวแล้ว แล้วก็อัปเดตหน้าเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นของคนสุดท้ายแล้วนะครับ แม็กเวล และก็แม็กเวลก็น่าจะมีเนื้อเรื่องแบบบึ้มๆนะเพราะว่าเป็นตัวหลักของเรื่อง โหแบบแค่อัปเดตของป้า Wickerbottom มาก็เล่นโคตรสนุกเลยนะครับ ผมไปเล่นมานี่โอ้โหยาวเลย Wickerbottom นี่เป็นตัวแบกภาคหลักของผมเลย แล้วก็ rework แม็กเวลนี่น่าจะมันนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยทางผู้พัฒนาใจดีขึ้น ออกของโกงๆมาเพียบเลย ปกตินี่แบบอื้อหืองกแสงมาก หลังๆมานี่โอ้โห ตั้งแต่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ป้า Wickerbottom นี่ให้แสงมารัวๆ ผมว่าแม็กเวล rework ครั้งนี้น่าจะโกงสุดแล้วมั้ง ไม่ใช่ว่าโอ้โหปูประวัติเป็นเจ้าแห่งความมืด ออกมากากกับวิลสันนี่ <laughs> มันก็ยังไงอยู่นะ แล้วก็เผื่อใครที่บอกว่าเฮ้ยยังมีอีกคนนึงนะครับที่ไม่ rework วิลสันยังไงล่ะ เพราะว่าวิลสันไม่น่าปรับอะไรหรอกครับ เพราะว่าตัวมันสมดุลอยู่แล้ว ตัวที่ไม่มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนี่แหละครับโกงสุด เราจะไปตก meta ได้ยังไง เมื่อเราไม่อยู่ใน meta เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สัสดีทุกท่าน